มาฟังความรู้สึกลูกค้าที่มาเที่ยวคาเฟ่งานจักสานช็อกโกคราฟกันค่ะ
ที่อยากแนะนำเลยก็จะเป็นมัทฉะลาเต้ค่ะ อร่อยเข้มข้น แล้วก็ตัวขนมนะคะ ก็จะเป็นบลูเบอรี่ชีสพายค่ะ ตัวนี้ขอแนะนำเลยค่ะว่าอร่อยขึ้นชื่อจริงๆค่ะ เดินทางสะดวกค่ะ แล้วก็ติดอยู่กับถนน เส้นธัญบุรีค่ะอยู่ที่คลองเก้าก็เดินทางสะดวก
ชอบค่ะเพราะว่าเดินเข้ามาก็คือแบบมีแต่ของสสวยทั้งนั้นเลยแล้วก็คือแบบเหมือนเป็นเอกลักษณ์ที่ไปเจอเป็นกระติกน้ำแล้วเอามาสานอันนี้คือชอบมากแล้วเขาก็เหมือนว่าที่ที่จับของเขาก็ทำแบบด้วยการแบบเอามาสานเหมือนกันเข้ามารู้สึกแบบมันสดใสดีใช่เป็นคุณแม่สายแบก
Homey มากๆ เข้ามาเหมือนแบบว่าสบายๆ บรรยากาศดีค่ะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ เยอะเลย อันนี้ค่ะคือน่ารักมากแบบลองคิดว่าถ้าเราไปปิกนิกบรรยากาศแบบดีๆอะค่ะ สนามหญ้ากว้างๆสีเขียวก็คือแบบถ่ายรูปออกมาทุกคนต้องถามแน่ว่าแบบชิ้นนี้ซื้อที่ไหน วันนี้สั่งเป็นตัวมัทฉะลาเต้ค่ะ อร่อยมาก สะดวกมากค่ะที่จอดรถกว้าง เดินทางมาง่ายมากค่ะ ถ้ามีรถส่วนตัวก็ไม่มีปัญหาเรื่องที่จอดรถเลยค่ะ